โฟร์ดีบ็อกซ์
อุ้ยอุ้ย
สว่าง
ครบหรือยัง
สวยมากเลยทุกฟูฟุ้งฟริ้ง
โอ้สว่างมากอากาศดีมาก
แล้วคือเข้าเนี่ยคือเข้ามาในบ้านเททับบี้ก็เจออีเขียวหัวหลุดอยู่เนี่ย
โอ้โหฉันอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
ไปแล้วไปแล้วผมวิ่งแล้วไม่รู้แล้วผมไม่สนใจอะไร
โคตรด้วย
อ๋อบรรยากาศดี
แม่งมีเสียงแบบ
เสียงโซล่ามันอยู่ในทุก แล้วก็ทุยไปเลยแล้วก็ทุย
เอายัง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 
เอาเลย
เลยเลย
เอาเลยด้วยนะ
เอาเลยดิ
ตัดอันแรกเป็นของฉันโซล่า
ทำไมเจอแต่ดอกไม้
แล้วมันจะตาม
ตัด
สวยมาก
สีฟ้านี่สวยเต็มไปหมดเลย
ทุกความพีคคือในบ้านมันมีไอ้ไอ้หัวเขียวหลุดอ่ะไอ้หัวทำไมหัวเขียวถึงตายมีเรื่องไหม
มีมีก็ ถ้าจะตามเนื้อเรื่อง
ก็
อ่า
เพื่อนมึงเลือดรถเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เล่นเป็นผีนี่มันก็ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายดิ
มันคือหน้าจอมันมัวมากเลย
อืม
แล้วแบบการมอง
แล้วเป็นไงตาตาเป็นไงตาเป็นสีแดงไหม
โซล่าส่งกระแสจิตมาเพื่อน
แล้วประเด็นคือโซล่าแล้วสว่างไงคนเขาคนทั่วไปเขาเล่นง่ายเลย
โอ้โหใจดีครับ
เป็นผีใจดีปรับสว่างให้
เนี่ยคุณเนี่ย Aito บ่นอยากได้ซันตาคลอสเนี่ย
หันรอบตัวเลยเรียกทีนึงอ่ะเรียกทีหันรอบตัวเลย
เจอคัตตาแล้วเจอคัตตาแล้วเจอคัตตาแล้ว
นี่ไงเราคัตตะเก็บแล้ว
ไหนวะไหนวะ
เสียงหน่อยก็ได้นะไม่รู้สึกว่าเก็บเลยอะไรโซล่าอะไร
ตอนแกตอนแกตอนแกเก็บแกก็ร้องเสียงเองเลยดิ
ตึง
คนญี่ปุ่นหายไปไหนนะ
ตึงตึง
คิดถึงคนญี่ปุ่นเหลือเกิน
แล้วคน
คนญี่ปุ่น
แล้วคนเองอยู่ไหนกันเนี่ย
เอาวันที่เพื่อน
อยู่ไหนกันนะเด้อ
อยู่ใต้ต้นไม้ค่ะพี่อยู่ใต้ต้นไม้
เพื่อนเพื่อนวิ่งข้างหลังเพื่อน
วิ่งอยู่ในตรง
เฮ้ยใครใครวิ่งผ่านด้วยล่ะใครวิ่งผ่านด้วยล่ะ
อุ้ยไงสีเหลือง
อุ้ย
สีเหลือง
ใครวิ่งผ่านด้วยล่ะนึกว่าพระเอกเดอะแฟลช
นะสดใส
เออต้องสีแดง
สดใสไวกระต่อ
เออว่ะเดี๋ยวดูเป็นสีเหลืองแล้วกัน
โอ้โห
เดอะแฟลชก็มา
เฟรมสีเขียวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด คนญี่ปุ่นตายแล้ว
เฮ้ยเพื่อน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 
โซล่ามาไล่ฆ่าคน
เพื่อน
เพื่อนจะไปไหนล่ะเพื่อนแกงแกงม่วงแกงม่วงไงเพื่อนเพื่อนไปไหน
ออกแก๊งแล้วออกแก๊ง
เพื่อนจะไปไหนเพื่อนแก๊งม่วงไง
แก๊งแล้ว
เขาจะกินเรา
เพื่อนเพื่อนดูเราสิเราม่วงแฉกเลยนะเพื่อน
เขาวิ่งมาอะไรกันตรงนี้หนูไปแล้ว
จะไปไหน
ต้องมีการตายเกิดขึ้นในคดีฆาตกรรมนี้แน่นอน
ไปหาน้องแพลว
สวัสดีค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โซล่าโซล่าตามอยู่ป่ะโซล่า
ตามอยู่
หันหลัง
ไอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
อย่าลงมาตามไม่ก็หันหลังไปดิ
ต้นไม้นี่ต้องมีอะไรดีๆแน่นอน
ไปหาทุกคนอย่างโซล่าไม่รู้จัก
นี่คือเพชรชิดมันติดก้นมึงแล้วเนี่ย
โอ้จริงเหรอ
โอ้เสียง หน่วงมาก
เด็กคนร้อนไม่ได้
คือมันไม่มีระ
ดอกไม้ลอยตาม
โอ้โห
เพื่อนเพื่อนคนอื่นอยู่ไหนอะเพื่อน
วิ่ง
มันไม่ถึงสักทีวะ
ทำเองทำเองต้องทำเอง
ไกลมาก
ไปครับเพื่อนไปครับเพื่อน
กูแน่ๆเลย
เพื่อนคนอื่น
เขากันด้วยน่ะ
เพื่อนคนอื่นอยู่ไหนเพื่อนเราไม่รีบที่จะตบเลยนะเพื่อน คนอื่นอยู่ไหนอะ อันอันหลังอยู่นี่อยู่ไหม
ตบโซล่าอยากอยากถ่ายหน้าด้วยวะ
เพื่อนหน้ากูจุ่มก้นมึงแล้วเนี่ย
โอ้เก้าชิ้น
โซล่าถ่ายหน้าก่อนถ่ายหน้าก่อน
อ้าว
เอาเอาทำดาวทำดาวอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อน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 ผีเลื่อนน้ำหน้าคนวิ่งเลย
ผีสไลด์นอนผีสไลด์นอน
ผีสไลด์
น้องแพลวน้องแพลวน้องแพลว
จ้ะคะคะ
ข้างหลัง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 เนี่ย
ไหน
เออ
อุ้ยอ๋อสวัสดี
เอาผีลื่นนำหน้าเข้ามา
ไม่ตกใจเลย
มันมันตัวไม่น่ากลัวเหมือนตัวแรก
เป็นตัว
ทำไมมันเหมือนมีการฆ่าตาย
เพื่อนจะไปไหนเพื่อน
นี่ไงเนี่ยพามาหาเพื่อนๆแล้วหาคนต่อไป
พี่วิ่งตามใครอยู่คะพี่บอกมา
เหลือ วิ่งตามเหลือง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 ก็วิ่งตามแต่แดง
ตามตัวทอดๆนะ
โอ้โหที่มันอะไร ที่มันเล่นวิ่งไล่จับเหรอ
คือตอนนี้มาเก็บ
เดี๋ยวชมพูไปไหนแล้ว
ไปช้าก่อนแพ้
ผมอ่ะล่าเลยที่ลาเวนเดอร์อยู่ว่ายอดทวิง
โอ้สบายโซล่าทุกคนสบายแล้วโซล่า
รัวเลย
โอ้ยล่าเลยที่ลาเวนเดอร์จริง
ตูดเลย ตอบเลยตอบเลย
อุ้ยใครใส่ตาย โอ้โห
เพื่อนโดน
มุมขวานะคะ
เดียว
จ๋า
ญี่ปุ่นแม่งใจร้าย
คนเพื่อนอยู่ไหนอะครับ
พี่เนยไม่ต้องมาลากขาหนู
ยูเม
อะไรคะ หนูว่าคนที่ขับรถผ่านหน้าหัวหนูน่าจะเป็นพี่นั่นแหละ
ใช่ใช่แล้วน่ากลัวมาก
ก็เลยจะไปขับมาอยู่นี่ไง
ตัดกันพี่ไม่หาไปคุย
ยูเมข้างหลังดูไหม
ไปดูค่ะ
ยอมตายแล้วเกิดใหม่
แต่อยู่ข้างหน้าหนูอะ หนูเอาเพื่อนมาฝาก
ใครอยู่กันหน้า
เพื่อนคนนี้คนญี่ปุ่นมาแนะนำให้รู้จัก
ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นคนนี้นะ
ใช่ค่ะใช่
อยากเป็นเพื่อนต่างชาติก็ต้องรู้จักคนนี้แหละ
ยูเมะ
ขา
คิวมอนกับคุณครูอยู่ไหนนำทางไปที หน้าคุณคุณนะเราอ่ะหน้าคุณคุณนะเราอ่ะ หน้าคุณคุณนะเราอ่ะ
ลมหายใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม้บาน
เต๋อ
ฟ้าใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น
เก็บแล้วนี่หว่าอันนี้
เต๋อก็ได้ดี
โอ้ยเกม
มันน่าจะมีทำอยู่
ไม่ชิวดี คิวมอน
ชอบชอบ
ทำไมคนนู้นเขาถึงโดดเดี่ยวเดียวดาย
โอ้บรรยากาศยังไม่เจอเลยครับบรรยากาศร่าเริงจนแต่คัตตาครับโอ้โลกสีชมพู
ทางนั้นแหละตรงไป
โลกสีชมพูแบบสว่างสว่างเดี๋ยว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 
เราจะไปตามสัมภาษณ์คนนู้นกันนะคะเขามาทำอะไรตรงเขา
คิวมอน
ผีหยอก ผีหยอก
ตบตบแม่งเลย
มันไม่ กลัวเลยผีอะค่ะ
เพื่อน คิวมอนคุณครูอยู่ไหน
อ๋อได้โซล่าตามเรามา
ตบแม่งเลย ตบ
ผีแล้วเก็บแล้วจริงหน้าตามันเทิงมาไหนเนี่ย ทำไมถึงเดินสายตูดโซล่าตอบหน่อย
อะไรนะ
ทำไมต้องเดินสายตูดโซล่า
ไม่รู้มัน
ผมมีคนเก็บเงียบมีคนเก็บเงียบ
ใส่ตูดแล้ว
ไปหาครูไปหาครู
ไม่ใส่ตูดแล้ววิ่งไม่ใส่ตูดแล้ววิ่งมันไม่เร็ว
โซล่าเนี่ยวิ่งทันเราปะเนี่ยโซล่า
โอ้จะชิดตูดมันอยู่ละเพื่อน
ไปหาครูโซล่าไปหาครู
นี่กำลังตรงเพื่อนเห็นไหมกูกำลังตรงไปเลี้ยวซ้ายอะไรยูเมะเอาเอา
เฮ้ยชนะแล้วเว้ยชนะแล้ว
โอ้ย
โอ้
โอ้
กูมันหนีอ่ะ
แต่แล้วโดนแล้วโดนโซล่าแม่งตบส่งท้ายคืออะไร โหล โหลเดี๋ยว
ยอดมาก
โอ้
หมดแล้ว
อยากเป็นผีอ่ะ
ชอบกีฬามันมัน
ขนาดนั้น
คือแบบก็รู้แล้วโซล่าแม่งแค้นใครสุดอ่ะโอ้โหแม่งไล่ ไล่ยาวเลย
ไล่ตามติดติดยาวไล่ตามติดติด
อุ้ยใครวะ
เป็นเพื่อน
เฮ้ยมึงยืนบักกูทำไมวะฮะ ฮะ
แล้วทำไมหน้ามันเบี้ยวขนาดนี้
น้องเหรอ
ใครใครพร้อมแล้วก็บอกพร้อมแล้วบอกนะครับ
ครูแม่งด่า
ครบยังครบยัง
ตกใจเพื่อนตกใจ
ยังไม่ครบ
ทำไมพี่โซล่าเขาไปอยู่ไกลขนาดนั้น
มันเลือกผีไม่ได้หรอ
สามคน
เรื่องข้างหลังข้างหลังโตเห็นไหมเพื่อนเห็นอะไรเพื่อน
ผีมันแล้วแต่ด่าน
ใช่
เห็นอะไรไหมเพื่อนโต
ยังไม่เก็บเพื่อนยังไม่เก็บรอรอรอ พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เราจะพร้อมแล้วล่ะ
พร้อมแล้ว โอเคไปทำเลยเก็บเลยเก็บเลยโตเออดีเพื่อนดีไปไปไปวิ่ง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 
อยู่ที่นี่เหรอทุกคน
สวัสดีค่ะ
จากคนตรงไหนเนี่ยมันยากกว่าด้วยซ้ำเนี่ย
เอ้เขายากกว่า
ขนาดนั้นเลย
วิ่ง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 
มันไม่ได้แบบสว่างกว่าหรืออะไรเลยคือมืดก็คือมืดนั่นแหละ
เป็น third view เป็น third view ข้อข้อดี
ใช่มันเป็น third view แล้วแบบอุ้ย
คนญี่ปุ่น
มันวิ่งเร็วกว่าไหม
คนญี่ปุ่น
พอๆกัน บอกไม่ได้มันเร็วกว่าหรือเปล่า แต่ตัวเล่น
ง่ายกว่าเนี่ยเผื่อเล่นคนจะง่ายกว่า
อย่าทำร้ายหนูนะ
ใช่คือมันมันต้องเป้าไงบางทีมันต้องเป้าตอนท้ายๆอะ
โซล่าโซล่า
อะไร
คนญี่ปุ่นฉันขอไปด้วยคนญี่ปุ่น
มึงเอาจริงเหรอ
ไม่เจอคัตตาทิ้งคนญี่ปุ่นเลย
ทิ้งคนญี่ปุ่นเลยด้วย เจ็ดเค
เจอคัตตา
แล้วเจอแล้ว
เยี่ยม
เจอคัตตาอยู่ใกล้ๆบายแล้ว
อ่าเจอไอคิวมอน
โตเยคือ โตเยคือ
น่ากลัวคูณสอง
มีความดุดันมากเพื่อนดีดี
ดาวโต
ตอนนี้ไม่มีใครเล่นด้วย
หนูจะอยู่กับพี่ครูไว้ค่ะ รู้ว่าพี่ครูจะตายก่อน
หาเอ้ยเลยอ่ะ
ดาวโต
อันนี้อันนี้มีใครเอาไปฉากป่ะ
ดาวโตใครสี
นี่ไง
เต่าไม่อยู่ใกล้มากอ่ะ
ใครสีม่วงเอารับมา
ม่วงไอ้ครูไอ้ครู
เดี๋ยวนะกลัว
เออฆ่ามัน
คิววัน
ไม่ใช่หรอกครูเราหันมาดูไม่มีหรอก
เห็นปะ
ลองหันมาดูไม่มีหรอกด้วยนะ หันมาดู
ดาวโต
มอนจะตามกูมากูไม่เคยทำอะไรมึงเลยนะคิวมอน
มันไม่ผมเยอะเลย
กูไม่เคยทำร้ายมึงเลยนะ กูไม่เคยทำร้ายมึงเลยมึงลองคิดดู
เออแหลกแหลก
เยอะเลย
กูดีกับมึงมาโดยตลอดนะคิวมอน
พาแผลคนญี่ปุ่น
เยอะเลยครู
คิวมอนมึงใจเย็น กูตามมึงขึ้นเขานะเว้ย
กว่ามันจะง้างตีได้ก็พรุ่งนี้ตายอ่ะ
พรุ่งนี้ก็ไม่ทัน
มันตีไม่โดนนะเนี่ยมันโอ้โหง้างแบบ
ใช่เล่นยากอยู่
เบ่งพลังอ่ะพลัง
หนีดีกว่าวะ
เปล่า
คืนเต่าไหมล่ะ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้คิวมอนคุยกันได้
ไม่ไม่ครูครูครูหายไปนานแล้วครูหันกลับมา
อ๋อ
ครูหายไปไหน
เอาหนีหนีไปได้เหรอ
หายไปไหนแล้วผมง้างทีคือเดินก็ช้า
ไปยังวะ
อะไร
ไปเลยฮะ
ไม่โหดกับครูเลยวะดูดันหน่อยดิ
เออ
ลงจักรอะไรก็ใช้
ปลอดภัยปลอดภัย
สมมติค่ะ
กระสุนมุงจักร
ไปใช้ไป
ไอ้โตไปดิเพชร
ใครใครใครนี่ดูดีๆใคร
ก็อยู่คนเดียว
ถ้าเกิดแมปเล็กอาจจะเล่นง่ายกว่าถ้าผีอ่ะ
ผมไม่เห็นใครเลยเดี๋ยวพี่มันใหญ่แล้วเผื่อมันมืดตอนแรกนึกว่าผีแบบมี vision ก้าวไกล
ตอนแรกหนูรู้ว่าจะเป็นเหมือนภาคสองมั้งที่ว่าผีมันจะเห็นสว่าง
คนญี่ปุ่นนะ
ไม่มันแล้วแต่ประมาณนึงเดี๋ยวลองให้ยูเมสเล่นดู
โอเคค่ะ
โอ้น้องแพลวเป็นผีนี่วิ่งไปหาเลย
เดี๋ยวนะ
เออ
โอ้โห
แม่ เดี๋ยวคงแบบโรลี่เช่นเดิม
เฮ้ยหนูไม่รู้ลิแล้วนะอายุขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเรียกโรลี
ตัวเพื่อน
อ๋อโอเคค่ะอ่ะสวัสดีค่ะสี่สามสี่สหายสามสี่
สี่
ต้องใช้สีเนี้ยเดี๋ยวผีมันจะไม่ตบพี่คอยดูเนี่ยสี
สามสี่สหายก็
สีแบบไหนคะ
เนี่ยสีเนี้ย
อยู่ไหนต่อ
เออผีมันผีมันไม่รู้
แป๊ดมาก
มันจะเข้าใจผิดมันจะเข้าใจผิดว่าเป็นคนอื่น
คือผียังไม่รู้เลยว่าผีอยู่ไหน
อ้าว
ผีหลง
ยังไม่รู้เลยผีอยู่ไหนเลยนะ
ผีไม่เจอใครเลย
แล้วมาแล้วเราจะเดินต่อเพื่อน
ผีไม่เจอกระทั่งคัตตาร์จะบอกให้ฟัง
โอ้โหมงวาน
ทำไมแลดูโหดร้าย
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โห
เนี่ยตอนนี้เนี่ยคือมอนตอนนี้คุณครูอยู่คนเดียวอ่ะ
อย่าอย่าอย่าให้ผีรู้พี่นิวเดี๋ยวผมจะไม่เนียน
เออดีจังเลยยุเข้าไปเดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดนมึงยุเดี๋ยวมึงโดน
เห็ดวงแหวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียง
น่ากลัวหลอนคือเมื่อกี้เขายืนกันเป็นวง
ไม่โหดแต่ว่าเน็ตวงแหวนเนี่ย
แตกเลยอะวงแตก
ได้ยินเนตรวนแหวนทีทำไมรู้สึกมันได้เสียงคิวมอนแถวดีเว้ย
ไม่มีหลอนเอง
คิวมอนหายเจอเดี๋ยวพาไปให้
ฝนตกอยู่ใกล้ๆมาก
มีคัตตาร์ดเลยอ่ะโกงวะเนี่ย
เราเราไม่ได้เดินไปไหนเลยไม่ใช่เหรอ
หนูเจอบ้านอยู่
แล้วเราเข้าไป
เก็บในนั้นไปหมดแล้ว
เดี๋ยวอ้อมเข้าน้ำนี่แหละน้ำฝนแถวนี้มีเยอะ ตรงทะเลหรือเปล่าจะได้อยู่ตรงทะเล
แบบไหนก็ใหญ่ไป
ใหญ่มาก
ไปก็ใหญ่ไป
เสียง
คนญี่ปุ่นแม่งอยู่กับกูเฉยเลย คนญี่ปุ่นใหญ่บอดี้บ็อกอย่าวิ่งบัง
นี่ทะเลเหรอ
โอ้โห
โอ้เจออันนึงอะ
ไม่ได้เกี่ยวกับกูเลยกูไม่เกี่ยวกูไม่รู้เรื่อง
โอ้
มึงอย่าหลอน
เจอแล้วอีกชิ้นหนึ่งค่ะ
มึงไปโดนตัวไหนมาวะเนี่ย
โอ้โหสีม่วงๆอ่ะ
สีม่วง
ใช่เหรอวะ
เห็นเห็นเห็นแล้วเหรอ
เห็นเหรอวะ
โอ้
อยู่ไหนวะ
กูลองหยุดนิดนึง
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะกลับไปข้างหลัง
ไหนอ่ะ
โอ้หันหลังกลับมานี่ถึงตัวนะครู
ไอ้เชี่ยหลอนกูไม่ จะไม่หันกลับไป
มึงก็เลย
นี่มันคาถาลวงตานี่หว่า
มีหน้าที่เดินข้างหน้า
ไหนวะ ไหนวะอยู่ไหนวะ
มึงหันหลังแล้วมึงจะหยุดอยู่กับที่นะครู
โอ้
กูเจอไหมเนี่ยกูเจอไหม
ไปเจอผมส่องไฟไปไม่เจอมันปั่น
ปั่น
ผมเจอแล้วคัตตา
เจอ
อย่า
เจอคัตตาร์ด
เจอคัตตาร์เหมือนกันเจอคัตตาร์เหมือนกันเลี้ยวเอียงก่อน
ไปหมดเลย
เพื่อนจะตบสีชมพูสีชมพูน้องแพลวเลยนะ
เพื่อน
ได้เพื่อนชอบทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้ว
ใช่
โอ้ยสุดยอด
ห้ามตบสีชมพูนะเพื่อน
ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้วเอ๋
พี่ Aito นี่ตัวสีขาวใช่ไหมคะ
จะตบไปหัวที่บ่อ
ใช่ใช่สีขาวพี่สีขาว
น้ำนองเต็มตลิ่ง
เหมือนเจอ
อะไร
อ๋อในน้ำทะเล
อ้าวนี่คืออะไรวะเอา เจออะไร
พี่โซล่ารอหนูด้วย
แม่งมองยากมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะตัวใหญ่ๆนั่นตรงนั้นใครวะเนี่ย
ตามมาเลยเนี่ยโอ้
ไม่มีใช่ไหมคะไม่มีนะ
ไม่มี เดินมั่วหายเนี่ย
เดี๋ยวหนูระวังหน้าให้พี่ระวังหลังนะ
คิวบอน
หรอไม่ใช่หรอคิดเอง
คิดไปเองว่าบอคอแตกอะไรกอริลล่าแม่งยืนอยู่ข้างน้ำ
กอริลล่า
กอริลล่า
เจอเขาเขามากมายเลยเขา
ไม่มีหรอก
เขาไม่ใช่ผู้ชาย
ไหนอะครู
เอาไปดิไปดิไปดิครับเพื่อน
ไหนวะไหนวะ
เจอกระถา
ครับไปเลย เจอกระถาลวงตาก็มา
ไหนเตอ
เจอแล้ว
ไม่ไม่ใช่พี่นิวนี่ไม่ใช่นี่สีชมพู
ไอเตอ
สีชมพูก็มา
แฮ่
แฮ่เลยไม่น่ากลัวอยู่ไหน
ความหลอกลวง
ไปละ
ความหลอก
หลอกลวงแล้วลวงหลอก
ใจร้ายอย่างนี้วะ
หนูไปกับพี่แล้วหนูปลอดภัยใช่ไหมคะตอบ
โอ้โหถามถามคิวมอนเอาละกัน
โอ้ย
โอ้โหไม่น่า
โอ้ยสบาย
จะว่ากับโมจุนโมจุน
เฮ้ยพี่คนใจดี จริงจริง
เดี๋ยวนะนี่เราใช้เวลาหากันขนาดนี้เลยเหรอนี่เหลือ
เหลือหนึ่งนาทีจากสิบนาที
โอล่า
อุ้ยแต่แล้วหนูหนีดีกว่า
ไม่เห็นเจอใคร ว่าควรจะเอาแมปแคบๆว่ะ
ใช่
ยังยังหาคนไม่เจอ น่าสงสาร
ไม่คิดว่ามันจะมองยากขนาดนี้นั่นเนี่ย
ว่าแล้วทำไมโซล่าสว่าง
มันจะมองยากขนาดนี้เลยนะ
วิ่งไล่กันเป็นว่าเลย
ไปแล้ววิ่งวิ่งสวนแล้ววิ่งสวนแล้ว
จริงๆการเอาสว่าง
หนูตามด้วย ตามตูด
หนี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 
เหลือกี่อันเนี่ย
อีกสี่อันมั้งฮะ
อีกสาม
สี่อันเลย
สามสิบวิกับสี่อันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเจอ
สุปคิมอชนะ
ใช่ค่ะ
โอ้คิวบอล
ชนะอย่างนี้
อ้าวถือว่ามีชนะเหรอเนี่ย
อ้าว
หรือเปล่าไม่รู้
ไงล่ะโดนคาถาลวงตาหาไม่เจอดิ
คาถาลวงตา
อ๋อคาถาลวงตาก็มา
คาถาลวงตาอีก
มันเป็นแผนแกเหรอเนี่ย
อุ้ยสีชมพู
Aito แล้วล่ะ
อะไรวะยังพยายามจะหันหน้าหาไม่เจอเลยเว้ยรอบทิศแล้วเนี่ย
เนียนเนียนเนียน
สอง
หนึ่งหนึ่งโอ้ยคิวมอนชนะว่ะ
ชนะว่ะ
ยอดมาก
แล้วไงต่อ
ยอดเลย
ทำไมไม่ตบสีชมพูล่ะเพื่อน
ก็กูไม่เห็นไงกูพูดเล่น
อ้าว
เจอครูอยู่ทีเดียวทั้งเกมแล้วก็ไม่เจออะไรอีกเลย
เออโอ้โห
คุย